เกมนี้จะลองเล่น normal curve แล้วกันนะ จะลองไม่ทำอะไรที่มันหวือหวาแล้วกัน minion tier หนึ่งที่เก่งที่สุด believe it or not อย่างเงี้ยเหรอ คือไอ้นี่ชนะไอ้นี่ แต่แพ้หมา น้องหมาคือ อ่าชิบหายแล้วนี่ไง น้องหมาคือตัวนี้ไหม คือเราแพ้ไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าเราชนะ แทบจะทุกตัวที่เหลือเลยนะ
<laughs> Here,
ถ้าเมื่อกี้เอานากาก็ อาจจะ
this'll put grit in your crawl.
หนึ่งหนึ่งที่กินบิลิก บิลิกไม่มีแล้วฮัลโหล ทุกคนเปิดบีด ไอ้นี่ ไอ้เนี่ย น่าจะไม่แพ้ใครเลยไหม เต็มที่ก็แค่
Wild horses couldn't drag me away from this.
เสมอไหม ถูกปะ เพราะว่าแกนนะ เผ่าอื่น เออ ผมว่ามันเป็นตัวที่ไม่แพ้ใครเลย มันเสมอเม็ก ดีวายซัมมอน มันเสมอ รีบอร์น มันเสมอหลายๆตัว แต่ว่ามัน มันแทบจะไม่แพ้ใครเลย มันคือเซิร์ฟเซิร์ฟชัดๆ <laughs> เออ จะว่าไปก็ใช่ นายก็พูดไม่ผิด นายก็มิได้พูดผิด
Well, at the very least, you right?
เอ้ย เอ้ย
I've seen worse.
เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับนี่ คือผมไม่ได้ต้องการ ถึงผมจะไม่ต้องการผมก็จะซื้ออย่างเงี้ยล่ะ จะมีจัด tier เผ่าอีกไหมครับ มีครับผม เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีทำคลิปสอนเล่นซีซั่นนี้ แล้วก็มีจัด tier ให้เนาะ แต่ว่าขอผมไปรวบรวมข้อมูลก่อนนะ มันต้องใช้เวลาว่ะ มันไม่สามารถเข้าใจใช่ไหมเออนายเราว่าพวกนายเข้าใจแหละ คือมันไม่มีใครสามารถทำ tier ออกมาได้ภายในวันแรกหรือแบบอาทิตย์แรกหรอก คือผมว่าหลังจาก patch หน้าถึงจะทำ tier ได้ เออ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำออกมาให้ครับ แต่ผมว่ายืนหนึ่งยังไงก็เป็นนะ น่าจะพี่เมอร์ล็อกของเราเนี่ยแหละ ไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้ meta ยังไม่นิ่ง ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
Hmm, impressive. Remind me never to cross you.
คือผม จะตายเพราะไอเวนนี่แหละ ว่านะ <laughs> ว่า
You've earned it.
Well, at the very least, they can be a distraction.
อือ อือ เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนอะ ผมว่า Draconic ดีนะ แต่ว่าเราจะเอาไปเล่นมันได้แหละมัน complement ไอ้นี่ถูกไหม มัน complement Skyfin ถูกไหม ไอตัวเนี้ยต้นเกมมันก็ให้ทองได้เยอะเพราะว่าตัวที่เป็น ถ้าไม่ใช่สัตว์อะไอไอ ตัว attack มันจะแล้วเราซื้อซื้ออีไก่อะขาย คือขายหนึ่งใช่ไหมเสียเลือดอีกหนึ่งใช่ปะแล้วก็ซื้ออีไก่มาเล่นกับไอเนี่ย เราจะได้ทอง turn ละสองทองอะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไอเนี่ย มัน potential ในการสเกลไอ้นี่มันสูงกว่า ผมว่า Murloc patch นี้ดูช้ากว่าชาวบ้านแต่สเกลไปไกลสุดจริง ก็ต้องลองดูครับผมยังไม่ได้ลอง Murloc รู้สึกว่า build scale ยากจัง season นี้ tempo มันอาจจะมันอาจจะเยอะไปหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราเล่นแบบ value ยาก
Hmm, impressive.
ต้องลองต้องลองผมยังไม่แน่ใจว่ายัง
Remind me never to cross you.
ไง อืมเรามีสเกล บัตร gem ซึ่งเราน่าจะซื้อ
Watch out!
อย่างนั้น turn นี้ไม่ up tier อย่างเงี้ยหรอเพราะว่าสองตัวนี้ก็ไม่แย่นะ <laughs> มันจบแล้วคุณสตาร์ค คุณสตาร์คมันจบแล้ว ระหว่างบัตร gem กับ ไอ้นี่เอาอะไรดี เอาไอ้นี่ก่อน แล้วเราก็ buff ไอ้นี่การโดน creep เนี่ยเหรอ buff ไอ้นี่ โอ้โห <laughs> อ่ะ เกมนี้แหละ แต่ถ้าเราเล่นควิลบอลเนี่ยเราอาจจะต้องใช้บัตร gem ไป buff แบบโจรสลัดตีกระจาย
Oh, it's an ambush!
ไป buff มันมันเป็น mech เผ่าเดียวเนาะไอตัว ดี วาย Shield ที่ให้ โอเค ครับ เฮ้ยมึงหลอกกูปะเนี่ย เออแล้วทำไมมันต้องโยก minion ผมเล่นด้วยวะมันเป็นโรคอะไรวะ ควิลบอลกับโจรสลัดยังเล่นได้อยู่ ยังเล่นได้อยู่หมายความว่า หมายความว่าก่อนหน้านี้มันเล่นไม่ได้ ใช่ควิลบอลก่อนหน้านี้เหมือนจะแบบเหมือนจะตายห่าไปแล้ว <laughs> เป็นเผ่าที่ตายห่าไปแล้ว
Hmm, impressive.
แล้วดูมันยัดเยียดให้ เราเดี๋ย
Remind me never to cross you.
มันยัดเยียดความเป็นควิลบอลให้เราอะ ได้เพื่อนได้ ได้เพื่อนได้ ถ้านายจะทำขนาดนี้ ได้เพื่อนได้
And I'll catch you next. Who did this?
อ่ะเราสเกลเลือดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาห่วงเรื่องไอ้นี่ทีหลัง มาห่วงเรื่องบัตรเจมทีหลังควิลบอลนี่ยัง ยังยังไม่เห็น
Well, we don't stock snake oil around these parts.
ภาพแต่ว่า ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่ามัน
The Naga don't take kindly to it.
เล่นมันเล่น ง่ายแล้วก็คนเล่นกันเยอะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพว่ายังไง ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีไอเวนี่ปะ มันก็สเกล เลือดได้ง่ายขึ้นสเกลไอ้นี่ได้ง่ายขึ้นปะ แล้วก็มันก็ไป cap ที่ไอตัวนี้ปะ ถ้าได้ไอ้นี่เร็วก็ยิ่งแบบนะ Enter Effect ไอ้นี่ชาวก้าใช่ไหมตามที่คุณปอนได้เอื้อนเอ่ยไว้ตอนต้นไลฟ์ มันก็มันก็ปกติแหละเออเราจะเอาไป buff ใครก็ได้ ตัวไหนที่เป็น premium unit เราก็ buff มันไป อย่างเกมนี้ premium unit มีอะไร ก็มีโจรสลัดตีกระจายมี Zap เท่าที่เห็นก็แค่นั้นนะ โจรสลัดตีกระจายกับ Zap แล้วก็ดี วาย คิวทั้งหลายทั้งแหล่ก็ได้ อาจจะไม่ได้ว้าวมากแต่ก็โอเค
Hmm, impressive.
เนี่ยผมว่าถ้าผมจะตายผมก็ ตายเพราะแม่งเนี่ยแหละ
Remind me never to cross you.
ผมไม่ตายเพราะอย่างอื่นหรอก เชื่อผมดิ
Now we're talking. The crystals speak to me.
เราพอใจกับเลือดหรือยัง Never เราจะไม่พอใจกับเลือดเราจะสเกลเลือดไปเรื่อยๆจนแบบ มันไม่ไหวแล้วอะ มันไม่ไหวแล้วค่ะคุณสตาร์คคือถ้าเกิดมันให้เราขนาดเนี้ยถ้าเกมนี้มันจะ high roll ขนาดเนี้ย ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า <laughs> แม่งต้องมา แม่งต้องมา Do you believe in destiny ไหม I am destined to play Quill Ball นะเกมเนี้ย
Oh, it's an ambush!
I am Quill Ball อย่างเงี้ยเหรอ แล้วมาไวไง พอมาไวก็ก็ดูเข้มแข็งอันนั้นคืออะไรแกนมาเหรอ ซับแกนมา What's up แกนมา ดีแล้วที่เราไม่ตัดสินใจเลือกเลือดดูโอตอนนี้คือใครเจอออเกตตาเอ็กโซเดียก่อนชนะเนาะ
Impressive. Remind me never to cross you.
มันเป็น meta ที่น่าเกลียดนะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ควรจะได้อยู่ต่อมันน่าจะโดนมันต้องโดน patch เร็วๆนี้ต้องรีบ patch ไม่งั้นนะลำบาก มันต้องการให้ผมทำอะไรวะตอนนี้คือผมแบบ ไม่เข้าใจมันวะ มันให้อะไรมาเยอะจังวะ <laughs> มึงให้มาเยอะจังวะเพื่อน
That one won't steer you wrong.
แต่ turn นี้เหมือนเราจะเสียเราจะเสีย tempo ไปพอสมควรนะ อย่างนั้นเราเอาบัตร gem นะ แล้วก็เรา buff บัตร gem ไอเราเอาบัตร gem ต่อ คือเราจะ buff ก่อนไหมแล้วเราค่อยผมก็กลัวมันจะ buff ไอ้นี่วะ ลงไอ้นี่สักตัวหนึ่งแล้วกัน โอ้โอ้ ถ้ามัน buff ตัวหลังสักทีหนึ่งจะ perfect มากเลย
You've staked quite the claim.
จะ อยากจะอยากจะเริ่มฟาร์มบัตร gem แล้ว
Now you've got to defend it.
เพราะว่า นะคือมันคุ้มกว่าไม่ใช่อะไรหรอก คุ้มกว่า โอ้โหขาดขาดไปหนึ่ง damage แม่เจ้า หนึ่ง damage นั้นจะพลิกเกมปะวะไม่น่าพลิกนะ ไม่น่าพลิกนะ โอเคเต็มที่ก็เสมอวะ อู้ดีกว่าแพ้ ก็ดีกว่าแพ้
<laughs> Here, this'll put grit in your crawl.
ไอ้นี่ซื้อ ผมจะขึ้นหกไหม ไม่ถูกไหม แล้วถ้าผมไม่ triple buy ตรงนี้ผมจะ What the เดี๋ยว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 เรา Golden Moon Jazzer อย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าเรา Golden Lilac ถ้าเรา Golden Lilac เนี่ยผมสามารถขาย ไอ้นี่ขายไอ้นี่ซื้อไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่แล้วผมจะ reborn Lilac ตัวไหนวะ ไม่ได้เท่ากับว่าผมต้อง sac Moon Piper ไปไอ้ไอ้ Piggy Piper ไปตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าผม sac Piggy Piper ก็เท่ากับว่าผมก็ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องโกลเด้นไลแลก และไอ้นี่อ่ะ หรือผมจะปล่อยไอ้ยังเมิร์กไป บัตรเจมสองเม็ด ปล่อยยังเมิร์กแล้วกัน
The odds are in my favor.
<laughs> หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวกันนะ มันจะเยอะไปป่าวะ
You've got a rich gold vein there.
ไอ้นี่เรา จะได้เท่าไหร่
Don't lose it.
สองทีก็เป็น อุ้ยอุ้ยอย่าเพื่อนอย่าขอร้องโอ้โห ไอ้เชี่ย ไอ้เร็ว โอ้ จบเลยอ่ะ อ๋อทีเดียวคือจบเลย โอ้ my god
Eh, don't take it too hard. They were fighting dirty.
โอ้ my god
Now that's a partner you can rely on. Who did this?
ผมว่าเกมเกมแม่งเกลียดผมว่ะ ไอ้เชี่ยเกมยังไงแม่งก็เกลียดผมอะ คือมึงให้ลายนี้กูมาแล้วมึงทำแบบนี้กับกูนะ เอาจริงปะ เอาจริงปะ โอ้
Hmm, impressive. Remind me never to cross you.
เอา จริงปะ มัน มันไม่เกินไปเหรอวะ เสียสเกลไปสอง turn scale สอง turn คือไม่ได้น้อยๆนะ ฮะเลือดหายไปสิบหก บัตรเกมหายไปสิยี่สิบเมตร buff เราหายไปสามร้อยยี่สิบอะ สามร้อยยี่สิบคือไม่รวมที่ buff มาแล้วด้วยนะ ถ้ารวมที่ buff มาแล้วอีกเก้าเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เท่ากับ buff เราหายไปห้าร้อยอะแค่ buff เลือดอย่างเดียวอะหายไปห้าร้อยอะ stat รวมกันทั้งบอร์ดเรามีสองร้อยห้าสิบ stat ที่หายไปคือห้าร้อย คือผมพลาดที่ผมลงชาลีแหละ อันเนี้ยเข้าใจได้ แต่ว่ามันก็ มันเหลือตัวละหนึ่งอะเลือดอะ
You got a rich gold vein there.
แม่งเหลือเลือดตัวละหนึ่งอะ
Don't lose it.
มันก็เป็นอะไรที่แบบ รับไม่ได้ป่าวะ ลาก่อย เลิก อันนี้พอละไม่เล่นละ